กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวบวกหลวงปู่ทวด นางสาว kornika Hlorphan รหัสหนึ่งสี่สอง ครั้งที่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่ง ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว kornika Hlorphan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์สม องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตาสัคคโมคขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคหานี เคหวัตถุมหิ เขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติฏฐันติตถันตาสันติเกยังมุนิวระ วจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหา การุณิโกนาโถ ติ อาคิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินาง เปรูเตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินาง ปูเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสิทธิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัมเพ เหเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลก ธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญญา อัฏฐาโขจตุนังสุทธาว สุทธาวาสการยิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโหภควาสเกสุหิระ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหา ตาภิกขุสังเคนะสัทธิทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามติ อัฏฐาโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัชิตังวามหังปาสาริยะ ปสาริตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุสอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิขาทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอา คาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายะนะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติ ตีติอัฏฐาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยภิกขเวทัสสสุโลกธาตุ โลกธาตุสุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนา ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตปร มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภ วิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปร มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสสะสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานามานิตัง สุนาถะสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสสะสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัญจโสสุงภควโตเอต ทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาต ทัสสิตาเยสิตาคิริคัพ คิคิริคัพพรังปหิตตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทามะโอทาตมะนะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตาโตอัมมันตยิสัทธาสาวเกสาส สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชา นาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงพุตตวาพุทธัสสะ ศาสนังเตสัมปหุปตุระหุญาณังมะ อามานุสานาทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพ ภูตาอหงตัญจะสัพพังอภิญญายายะววคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสานีระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตาสิสัมสามิคิระหิอนุ ปุพพโส สัตตาสหัสสาวยขา ภุมมากปิละวัฏ ถวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมัตวตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจเจเตสุลสสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมมะพิโรราช คหิโกเวปุลสะวินิวินิเวสนัง พิยโยนังสตะสหสังยักขานังปาหิรูปาสติ กุมมะพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุรินมันจาทิสังราชาตถา ทาตารัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจะทิสังราชาวิรุละโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังต ทาตารัตโถทักขิเนนะวิรุณละหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตะ รังทิสังจตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอัฏฐ ถังสุเววเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถา มายากุเตนะตุเวเตนะตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนมากามาเสโถจากินนุมันตุนิมันทุจะปานาโนโอปมัจโยจะเทวสุโตจะมาตลี จิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจยาชาโนกันทัพพาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตทตารัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราปุณณนาอิติเตสะนมังอภยันตนานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันโนสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปาจิตติสุจิตติจะมหาปา มหาราโทนโมจีสหสัตสตัญจะปาริปุตตานังสัพเพเวโรจนาปกาสันนยหิตวาภลิงเสนังระหุปัฏฐ ปัทพัทธมุปาคมุง สมาสมายธานิพันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทตถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตุจาเทวาสหลีจะอาสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะละมันทวะลาหกาวสูนังวัสโวเสโถ สักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิ สิขิขาวิวะ อริทัตตกาจาโรชาจะอุมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสสุตตะ สุตตมา ขิทธาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัส สาสหะ โอทาคคยหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกายะจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสสีเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิยา ตุ ตุสิตายามากัตตกาจะ ยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานารติโนอาคูอาถาคูปรนินิมัตมิตาทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเจยันจันเยทัสสิทาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคาตินนะมนาสวังทักเขโมครตคร ตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุพรหมาปรามัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติสโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตถะอิสราอาคูปัญเจกวะวสัสสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมรสีกาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะราคีนะพัทธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวบุญมุนจิตถะโคจินัง อิติทัตตะมหาเสโส กันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหาม หัจจะสรังกัตตวานะพีระวังยะถาปาวุสโกเมโคตธนะยันโต สวิชุโก ตาทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสานีรเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสะสาสนัง วีตาราเคหิปกมุงเนสังโลปมิอินชยุง สัพเพวิชิตตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุท นะโมเมพุทธเตสัจชัสสารัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังกาจะพรหมะ จะ สะพรหมชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนัตถินาทีชัยยะชัยยะละคนละตุนละริสัยนิสไรไสเสนะมรุราชพละพละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขาชาชัยยะชัยยะวรุณมุขาสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคัตถกะชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกะระผู้ชงสีหาพยคาติบาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณิตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีฐาน สานติน นาสทาชัยยะชัยยะมังกะราชรัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนะทัคคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาสชัยชา สาชชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวเนติยโยจะ กุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชา หุ ปาชุนะโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยยะโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคนาคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะ พุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเส ปัทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุ สุมุหุตโตจะสุยิฏฐาน พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังป นีทิเตปนักปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิลุ วิรุฬหาพุทธสาสเน อโรคาสุขิตาโหถะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุโกสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินะ สาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุนะโมรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดกิจกรรมความเพียร อี พี หนึ่งค่ะ จบบทสวดอีก